การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางทำอย่างไรมาดูกันนะครับ อันนี้จะเป็นโจทย์ลักษณะของการหาพื้นที่นะครับ โอเค พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านี้นะครับเขาจะให้ 29 ก็คือพื้นที่ตัวที่ 1 B คือพื้นที่ตัวที่ 2 43 คือพื้นที่อันที่ 3 นั่นเองนะครับ เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราเอาพื้นที่ 2 อันนี้มาบวกกันก่อนนะครับ ก็คือ 29 มาบวกกับ B นะครับ พื้นที่ตรงนี้เกิดจากอะไรครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะ สมมติว่าเราจะให้ตรงนี้เป็น y แล้วกันนะ ด้านกว้างเป็น y นะฮะ ด้านยาวคือ 9 นะครับ ก็กว้างคูณยาวนั่นเองนะครับ 9y ติดไว้เป็นสมการที่ 1 นะครับ สมการที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราจะหาพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ระหว่าง b กับ 43 จะมาบวกกัน b บวก 43 จับเท่ากับอะไรครับ ก็คือกว้าง กว้างก็คือ y ส่วนยาวก็คือ 11 นะฮะ ก็เป็น 11 คูณ y นะ มี 2 สมการแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะหาค่า b ยังไงนะครับ ก็หลักการก็คือถ้าเราจับมาหารปั๊บ y จะหายไปนะครับ เอาสมการ 1 หารด้วยสมการที่ 2 ซะ 29 บวก b หารด้วย b บวก 43 ด้านขวาหารกัน 9y ส่วนด้วย 11y y ก็ตัดกันไปนะครับ จากนั้นเราก็ใช้วิธีการคูณไขว้ เอา 11 ขึ้นมาคูณนะครับ แล้วก็เอา 9 คูณกับ b บวก 43 ไปนะครับ งั้นฝั่งซ้ายได้ 11 คูณ 29 บวก b ฝั่งขวาได้เลข 9 คูณ b บวกกับ 43 เดี๋ยวเราแก้สมการโดยเอากระจายตัวเลขเข้าไปคูณนะครับนะ11 คูณกับ 29 ก็จะมีค่าเป็น 319 11 คูณ b ได้ 11b 9b ได้ 9b นั่นเองนะครับ เอา 9 คูณกับ 43 9 3 27 ทด 2 นะ 9 4 3 6 38 387 นั่นเองนะครับ จากนั้นฝั่งซ้ายต้องเป็นตัวแปรจ้ะย้าย 9b ไปลบ มันก็จะเหลือ 2b เอา 319 ไปลบกับ 387 ก็จะได้เป็น 68 นั่นเองนะครับงั้น b ตอบเท่าไหร่ครับ เอา 2 หารตลอดนะครับคำตอบคือ 34 ตารางหน่วยนั่นเอง โอเค